ต้องบอกเลยนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นใครใครก็ยอมไม่ได้นะครับถ้าเป็นคนไทยนั่นก็คือครับกฎหมายนะครับร่างพระราชบัญญัติกฎกระทรวงนะครับที่คณะรัฐมนตรีนะครับที่ออกมาอนุมัตินะครับเรื่องของที่บอกว่าให้นะครับชาวต่างชาติเนี่ยมาลงทุน40ล้านนะครับภายใน3ปีแล้วสามารถที่จะซื้อที่ดินได้จำนวน1ไร่แน่นอนครับตอนนี้ก็โอ้โหพอโดนกระแสเข้าไปนะครับนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกนะครับว่า เนี่ย ยังไม่ผ่านกฤษฎีกา คำถามคือ ปกตินะครับมติครม.เนี่ยต้องผ่านกฤษฎีกาทุกอย่างหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ทุกอย่างถูกป่ะแต่เนี้ยมาเริ่มแถที่จะบอกว่าต้องผ่านกฤษฎีกาก่อนและที่สำคัญนะผมอยากจะถามว่าไอ้นักกฎหมายบางคนเนี่ยนะครับที่ออกมาบอกว่า ไม่ได้ขายที่ดินเขาเอาไปได้หรือเปล่าล่ะเขายกไปได้หรือเปล่าล่ะที่ดินก็ยังอยู่ในข้างในประเทศเฮ้ยคุณใช้สมองส่วนไหนคิดคุณใช้วิธีส่วนไหนคิดแบบนี้ ถามหน่อยเถอะครับ ล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าก็ขอชื่นชมเลยครับงานนี้ก็คือคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับเดินทางไปที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับไปร้องเอาผิดเรื่องนี้ ครับไปร้องเอาผิดเรื่องนี้จริงๆครับอันนี้เห็นด้วยนะครับและสนับสนุนคุณศรีสุวรรณจรรยาอย่างมากนะครับที่ไปทำเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับประชาชนอย่างพวกเราถามว่าวันนี้นะครับ คุณไม่สามารถหาเงินเข้าประเทศได้คุณมีแต่กู้กู้แล้วคุณไม่หาเงินสามารถหาเงินเข้าประเทศได้แต่คุณใช้วิธีนี้เพื่อจะหาแล้ว ขายแผ่นดินออกไปขายที่ดินออกไป ถ้าเป็นพวกคอนโดนะครับคอนโดแล้วขายเป็นห้องเนี้ยโอเคยังพอเข้าใจแต่นี่เป็นที่ดินคุณลองคิดดูแล้วคิดดูว่าเอามาแค่ซื้อตราสารหนี้ไว้3ปี นะครับ3ปีแล้วถอนเงินออกไปก็สามารถซื้อที่ดินได้เพราะครบเงื่อนไขแล้วแล้วคุณลองคิดดูนี่แหละครับการหาเงินครับอันนี้แหละครับที่คุณบอกว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่คุณศรีสุวรรณจรรยาไปร้องศาลปกครองวันนี้เชิญไปฟังครับ
ที่ศาลปกครองสูงสุดค่ะนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะเดินทางไปยื่นฟ้องคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเลยค่ะต่อศาลปกครองสูงสุดอัดรัฐบาลแก้กฎหมายให้ต่างชาติถือครองที่ดินเป็นมติที่อัปยศไร้ความสามารถหารายได้เข้าประเทศนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะและอาจขัดรัฐธรรมนูญด้วยก็เรียกร้องให้มีการทำประชามติก่อน โดยนายศรีสุวรรณกล่าวนะคะว่าการที่รัฐบาลใช้ข้ออ้างว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนจึงเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เฉพาะกลุ่มทุนที่เป็นแลนด์ลอร์ดอยู่ในขณะนี้ค่ะที่ถือครองที่ดินไว้มากกว่า80%ส่วนคนยากคนจนนะคะก็ถูกไล่รื้อถอนบ้านเรือนให้ออกจากพื้นที่ดินของรัฐอย่างเช่นชาวริมคลองและก็บังคับให้ประชาชนเป็นหนี้ผ่านโครงการบ้านมั่นคงเป็นต้นค่ะซึ่งปัญหานี้ครม.ยังขาดเงื่อนไขของการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะโดยเฉพาะปัญหาทางสังคมที่จะตามมาและที่สำคัญอาจเป็นมติที่ใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 178 มาตรา 77 ประกอบมาตรา 25 และมาตรา 26 ก็คือไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งรัฐบาลนะคะควรใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 166 ค่ะดำเนินการให้มีการทำประชามติเพื่อขอฉันทามติจากประชาชนเจ้าของประเทศในเรื่องนี้ซะก่อนนะคะ ถ้ายังเห็นว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนที่แท้จริงค่ะส่วนการฟ้องศาลปกครองสูงสุดในครั้งนี้นะคะ มีคำขอท้ายคำฟ้องด้วยค่ะ ขอให้ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาเพิกถอนกฎหรือคำสั่งหรือสั่งห้าม การนำร่างกฎกระทรวงได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน โดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทยไปใช้ค่ะ นอกจากนี้ก็ขอให้ศาลทุเลาการบังคับกฎหรือคำสั่งทางปกครองนะคะ ก็ขอให้ชะลอหรือว่าระงับการดำเนินการใดๆตามกฎหรือมติดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราว ก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษา
นี่แหละครับที่คุณศรีสุวรรณจรรยาไปยื่นร้องนะครับไปเป็นไอ้นี่เลยอันนี้ขอสนับสนุนเลยครับยินดีเลยขอบคุณมากนะสำหรับคุณศรีสุวรรณที่ออกไปกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่เป็นประชาชนคนไทยรับไม่ได้กับเรื่องนี้หรอกครับที่จะให้ต่างชาตินะครับมีสิทธิ์มาถือครองที่ดินนะครับมาถือครองที่ดินได้แบบโอ้โหแล้วที่สำคัญก็คือมาถือครองที่ดินเนี้ยนะครับไม่สามารถขายต่อได้แต่ส่งต่อไปลูกหลานคุณลองคิดดูว่าถ้าวันนี้นะครับแค่40 ล้านบาทเอาเหมือนกับเอาเงินฝากอีกที่หนึ่งมาฝากไว้ในประเทศไทย กินดอกเหมือนเดิมซื้อตราสารหนี้กินดอกเหมือนเดิมครบ3 ปีปุ๊บถอนเงิน กลับออกนอกประเทศประเทศได้อะไรครับ ไม่ได้แต่เขามีสิทธิ์ซื้อที่ดินได้ครับ นี่คือสิ่งที่กระทำตอนนี้เหรอครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณกู้มาแล้วนะครับวันนี้คุณกู้มาแล้วอ่ะมันผ่านไปแล้วไม่ว่ากัน ถ้าหาเงินเข้าประเทศไม่ได้ออกไปซะ ออกไป อย่ามาอยู่ให้คนที่เขาสามารถทำได้แล้วหาเงินเข้าประเทศได้เข้ามาบริหาร นี่แหละครับคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดๆว่าวันนี้นะครับการที่กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีนี้ขายแผ่นดินน่ะ ขายที่ดินของประเทศน่ะ ที่นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหปู่ย่าตายายโหหวงแหนนะครับฝ่าจะได้มาแต่วันนี้กำลังจะขายให้ต่างชาติให้ต่างชาติมีสิทธิ์เข้ามาถือครองได้มันใช่เหรอครับ มีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรอัปเดตหรือมีอะไรโลกร้อนโลกออนไลน์จะมาอัปเดตให้ฟังครับ